บุญและวาสนาของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่สำรับนี้นะ จะบอกกับเราว่าอย่างไรบ้างนะคะ เป็นพลังงานรวมดวงของหลายๆคนรวมกันค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ถ้าไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปนะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงของคุณเพียงแค่คนเดียวนะคะ ถ้าอยากรับพลังงานดีๆนะคะ ก็ขอให้คุณรับไปโดยที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขนะ เรามาเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ มาดูซิว่าพลังงานของคุณนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ใบแรกของคุณนะคะเป็นอัศวินถือถ้วยค่ะ 7เหรียญ 4ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ พลังงานของคนธาตุดินนะคะ ดูเหมือนว่าในตอนนี้ตัวของคุณเองนะคะ มีความรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วก็เบื่อนะคะ มีความเซ็งในชีวิตนะ เพราะว่าบางอย่างนะคะมันก็ยังไม่ได้ดั่งใจนะคะ เพราะว่าจากไพ่อัศวินถือถ้วยที่ขึ้นมาตรงนี้เหมือนบางครั้งคุณเองก็ไม่พร้อมที่จะเผชิญกับปัญหาต่างๆ ทั้งที่ก่อนหน้านี้น่ะตัวของคุณเองนะคะ เป็นคนที่พร้อมในการที่จะเผชิญหน้ากับทุกอย่างที่เข้ามา แต่จังหวะนี้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยแล้วคุณก็ท้อในใจมากๆเลย ไม่อยากสุงสิงกับใครนะคะ ไม่อยากที่จะให้มีอะไรนะคะ ขยับขยับเลยในฝั่งชีวิตของคุณ คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทไปก่อนหน้านี้มันสูญเปล่านะคะ แต่ในณขณะนี้ ชีวิตของคุณนะคะ มันก็กำลังจะเปลี่ยนนะ ถึงแม้ว่าคุณเองจะมีความรู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรเพราะว่าเบื่อก็ตามนะคะ แต่เนื่องจากว่า7เหรียญที่ขึ้นมาในพลังงานของคุณเนี่ย ก็เป็นพลังงานที่บ่งบอกว่าคุณนะคะกำลังจะได้รับ สิ่งที่ตัวเองรอคอยนะคะ สิ่งที่คุณเฝ้าทนุถนอม หรือความพยายามในการสอบแข่งขันของคุณนะคะ ขอให้คุณจงรับโอกาสที่จะเข้ามา เพราะบีบอกได้ว่าพี่ไพ่เขาย้ำเลยนะคะว่ามันจะเป็นโอกาสที่จะนำไปสู่ความมั่นคงของคุณ มันมาจากความเพียรพยายามของคุณ แม้ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าความพยายามนั้นมันไม่เป็นผลก็ตาม นะคะ บางทีมันอาจจะไม่ได้ถูกใจคุณ เหมือนคุณนะคะคาดหวังนะคะกับ งานในที่หนึ่งแล้วคุณอยากไปมากเลย แล้วนะคะคุณก็พยายามแบบเต็มที่ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่คุณเองก็มองว่า รองลงมา ก็ไม่ได้อยากไปสักเท่าไหร่ก็ไม่ได้อยากทำสักเท่าไหร่แบบนี้นะคะ คุณเองก็อาจจะไม่ได้พยายามแต่คุณหารู้ไหมว่าการที่คุณนะคะทำอะไรลงไปไม่ว่าจะเป็นที่ที่คุณอยากไปมากๆหรือแม้กระทั่งตัวเลือกที่คุณมองว่าคุณไม่อยากไปคุณไม่อยากได้อะค่ะ มันจะมีบางอย่างเปลี่ยนแปลง นะคะ ถ้าคุณได้ในที่ที่คุณอยากไป คุณอาจจะได้ในตำแหน่งที่ ไม่ตรงใจคุณ นะ หรือนะคะสถานที่ที่คุณรู้สึกว่าตรงนี้ไม่อยากไปเลย คุณจะได้แล้วจะได้ในตำแหน่งที่คุณนะคะตั้งใจ มันจะมีบางอย่างขัดอกขัดใจอยู่นะคะแต่มันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณหันมาหาสิ่งที่ดีนะคะที่มันจะเกิดขึ้นนี่คือพลังงานของคุณ แล้วเราไปดูพลังงานฝั่งของเขานะ ราชินีถือเหรียญนะคะ Wheel of Fortune แล้วก็8เหรียญ จริงๆแล้วทั้งฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขาเนี่ยดูเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะหาเงินเก่งด้วยกันทั้งคู่เลยแหละ แต่ดูเหมือนฝั่งของเขาเองอะค่ะมีหน้าที่การงานที่ดูมั่นคงมากกว่าคุณนะคะพลังงานของเขานะเป็นพลังงานของคนที่เกิดในธาตุดินนะคะแล้วก็พลังงานของคนที่เกิดในวันพฤหัสค่ะ จากพลังงานของเขานะคะก็ดูเหมือนว่าในช่วงนี้ ตัวของเขาเองนะคะก็ยังอยู่ในจุดที่เขารู้สึกว่าเขาจัดการได้เขาควบคุมได้เป็นจังหวะที่พึงพอใจนะคะแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะมีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาทำให้เขารู้สึกเหมือนกับมันวุ่นวายใจ บางครั้งมันอาจจะเป็นแบบนั้นแต่อันที่จริงแล้วนะคะมันเป็นพลังงานที่ตัวของเขาเองแค่รู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจเท่านั้นเองนะคะแต่ถึงแม้ว่าเขาจะรู้สึกแบบนั้นแต่ทุกอย่างที่เป็นฝั่งของเขาอะค่ะ มันเป็นพลังงานที่ออกมาในรูปแบบที่เรียกว่าไปได้เรื่อยๆนะคะ มีสิ่งที่ดีรออยู่ มีความสำเร็จนะคะ ให้กับเขาแน่นอน เหมือนกันกับคุณเลย ฝั่งคุณเอง แม้ว่าบางครั้งมันอาจจะไม่ตรงใจ แต่คุณก็มีความสำเร็จรออยู่ ฝั่งเขาแม้ว่าจะมีบางอย่างไม่ตรงใจนะคะ แต่ก็ยังมีสิ่งดีๆที่เขาเองพยายามทำมาตลอดนะคะ มันกำลังจะสำเร็จผลนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพลังงานของคุณและก็เขาในณวันนี้ต่างกันแค่ คุณเองรู้สึกเบื่อและเหนื่อยอยากถอย ฝั่งเขายังเป็นพลังงานของนักสู้ ยังเป็นพลังงานของคนที่ทำตามแผนที่ตัวเองวางเอาไว้ ต่างกันแค่ตรงนี้เองค่ะ ที่เหลือเป็นพลังงานของคนที่เรียกว่า พร้อมเดินไปข้างหน้านะคะ บางคู่บางคนน่ะพลังงานออกมาเป็นแบบนี้นะ คุณมี7เหรียญเขามี8เหรียญ มันอาจจะเป็นเหรียญที่คุณเนี่ยค่ะกำลังเก็บเงินเก็บทองร่วมกันก็ได้ แต่ฝั่งของคุณเองเนี่ยเหมือนชอบมีอุบัติเหตุเข้ามานะคะ ชอบมีค่าใช้จ่ายจิปาถะเข้ามา เรียกว่าบางครั้งคือใช้แบบไม่ทันได้ตั้งตัว แต่ฝั่งของเขาเองเป็นฝั่งที่ค่อนข้างเก็บเงินอยู่นะคะ พลังงานออกมาลักษณะแบบนี้ แล้วเรามาดูความรู้สึกในใจที่มีให้กันก่อนนะคะขอดูความรู้สึกที่คุณมีให้เขานะไพ่หมายเลข61ไพ่หมายเลข54หมายเลข51แล้วก็ฝั่งเขานะ หมายเลข12หมายเลข1แล้วก็หมายเลข22ดูเหมือนว่านะคะ คือตอนนี้สิ่งหนึ่งที่พี่เห็นนั่นคือการที่คุณทั้งสองคน ตั้งใจนะคะตั้งใจเก็บเงินเก็บทองตั้งใจสร้างครอบครัวตั้งใจที่จะสร้างความมั่นคงด้วยกันพอไพ่ในตำแหน่งที่2นั้นออกมาเป็นพลังงานแบบเดียวกันนะคะ แต่ดูเหมือนคุณเองอาจจะมีความน้อยใจอะไรเขาสักอย่างหนึ่งจากการที่ตัวของเขาเองนั้นไม่มีเวลาให้เพราะ จากพลังงานที่ออกมาเนี่ยนะคะอย่างที่บีพูดไปว่าฝั่งเขาดูมีความมั่นคงหน้าที่การงานมากกว่าคุณเขาเองอยู่ในจังหวะที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณสักเท่าไหร่นะคะบางครั้งคุณเองก็อาจต้องการเวลานะคะอาจจะมีงองแงไปบ้างอาจจะมีงอนไปบ้างอะไรแบบนี้นะแต่ก็ถามว่าแล้วเขาง้อไหมล่ะ พลังงานของเขาที่ออกมาเป็นราชินีเหรียญเนี่ย เขาไม่ง้อนะ เหมือนเขาเองก็ไม่ง้อเหมือนคุณงอนเองก็หายเองมันเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ พอดูแล้วเนี่ยเหมือนฝั่งของคุณน่ะออกมาเป็นลักษณะที่ว่าคุณต้องการให้เขาเอาใจใส่คุณต้องการให้เขาดูแลแต่ฝั่งเขาเองคือค่อนข้างที่จะยุ่งมากๆแล้วดูเหมือนกับว่าฝั่งเขาอะค่ะบางคนเนี่ยนะไม่ได้ทำงานอย่างเดียวนะคะทำงาน2อย่าง3อย่าง มันเลยทำให้เขาเองนะคะต้องจัดสรรเวลานะคะให้กับงานของเขาในแต่ละงาน มันจึงทำให้นะคะเขาเองนะอาจจะไม่ได้ใส่ใจคุณมากพอแต่ความรู้สึกที่ออกมาตรงนี้นะคะใจตรงกันความต้องการในความสัมพันธ์เหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าฝั่งคุณนะอาจจะมีอารมณ์อ่อนไหวมากกว่าเขานะคะเขาจะค่อนข้างนิ่ง เขาจะค่อนข้างนิ่งแต่ฝั่งคุณเองค่อนข้างที่จะมีความกังวลในใจนะคะคุณน่ะดูเหมือนกับว่าอยากหาทางลัด นะคะอยากหาทางลัดอยากขอคนช่วยเหลือให้มันได้มีเงินมีทองให้มันมั่นคงมากขึ้นแต่ฝั่งของเขาเองคือเป็นฝั่งที่อยากทำด้วยตัวเอง มีก็อยากมีด้วยตัวเองนะคะ ยังไงก็ตามอ่ะจะไม่ขอความช่วยเหลือจากใครอยากทำด้วยตัวเองฝั่งเขามันเป็นแบบนั้น แต่ความรู้สึกที่มีให้กันนั้นนะคะเป็นความรู้สึกที่ตรงกันแล้วก็มีความมั่นคงนะคะ โอเคมาตอบคำถามกันนะคะว่า วาสนาของคุณและเขาที่มีต่อกันนะ บุญและวาสนาของคุณและเขาที่มีต่อกัน เด็กถือไม้ Justice 7ไม้ 1เหรียญ3เหรียญโอเค คือบีมองว่าไพ่3เหรียญตรงเนี้ย เขามาเติมนะคะเติมให้กับ7เหรียญแล้วก็8เหรียญที่ขึ้นมาในฝั่งของคุณแล้วก็เขานะคะคือดูเหมือนว่าถ้าหากว่าใครยังไม่ได้เป็นครอบครัวกันเนี่ย คือตอนนี้บีมองว่าคุณกำลังเก็บเงินเก็บทองนะคะที่จะแต่งงานกันที่จะสร้างครอบครัวกัน บางคนนะคะอาจจะอยู่กินกันแล้วแต่ว่ายังไม่ได้จัดพิธีนะคะก็ดูเหมือนกับว่าอยากเก็บเงินสักก้อนนึงนะคะในการจัดพิธีให้มันถูกต้องนะหรือแม้กระทั่งบางคนนะคะอาจจะเป็นครอบครัวกันไปแล้วก็ได้แล้วตอนนี้ก็คิดที่อยากจะมีลูกด้วยกัน พอคิดอยากจะมีลูกด้วยกันเนี่ยก็อยากที่จะมีความมั่นคงให้กับลูกก่อน มันเป็นพลังงานออกมาประมาณนี้เลยนะคะเพราะว่า1เหรียญตรงนี้มันตีได้หลายความหมายมากๆนะเพราะฉะนั้นแล้วบีก็จะพูดเอาไว้ประมาณนี้นะคะ บุญและวาสนาของคุณและเขาที่มีต่อกันน่ะมันเป็นการเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะเป็นทุกอย่างของกันและกัน เพราะว่าไพ่ Justice ที่ออกมาตรงนี้นะคะชัดเจนว่าคุณทั้งสองคนนั้นเป็นคู่นะคะที่ได้ ถูกลิขิตเอาไว้แล้ว คุณทั้งสองคนมีพลังงานของความเป็นคนที่ใช่ของกันและกัน แล้วก็พร้อมนะคะที่จะเป็นความมั่นคงให้กันและกันในอนาคตวันข้างหน้าด้วย ถึงแม้ว่าในตอนนี้นะคะในบางครั้งอาจจะมีบางอย่างเข้ามาแล้วทำให้รู้สึกว่านะคะห่างกัน นะอาจจะมีสถานการณ์บางอย่างทำให้รู้สึกว่าไม่เข้าใจกันนะคะหรือ ไม่ใส่ใจกันเลย แต่นะคะพี่ไพ่ก็บอกว่าบุญและวาสนาของคุณและเขาที่มีต่อกันน่ะมันคือการเป็นความมั่นคงของกันและกันในอนาคตนะ เพราะฉะนั้นนะคะขอให้คุณจงมั่นใจนะคะว่า ความสุขอย่างแท้จริงนะคะจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะคะ เพราะตอนนี้มันดูเหมือนมันมีความกังวลเกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วทั้งคุณและเขาไม่มีใครมีความลับต่อกันนะ เพราะว่าไพ่เจ็ดดาบที่ออกมาตรงนี้นะคะเป็นลักษณะที่ว่ามีอะไรก็พูดก็บอกกันนะคะไม่ได้มีการปิดบังอะไรเลยทุกอย่างที่เขาบอกคุณหรือคุณรู้นั่นคือความจริงทั้งหมดค่ะ ไม่ได้มีอะไรปิดบังกันไม่ได้มีอะไรซ่อนเร้นเลยแล้วจากหน้าไพ่ตรงนี้นะคะมันก็ไม่ได้มีบอกว่าความสัมพันธ์ซ้อนเกิดขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะจงเชื่อใจกันเชื่อมั่นในกันและกันค่ะแล้วก็จงเชื่อมั่นในความรักที่คุณและเขามีให้กันนะคะเพราะจากพลังงานที่ออกมาเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ซื่อสัตย์ เป็นพลังงานของคนที่พร้อมที่จะมั่นคงแล้วก็จริงจังแล้วก็ชัดเจนนะคะตัวของคุณเองแม้ว่าในตอนนี้บางคนนะคะความมั่นคงทางด้านของการงานการเงินน่ะอาจจะไม่ได้มีเท่าเขา แต่ในอนาคตคุณจะมีนะคะเท่าเขาเลยเพราะเขาเป็นไพ่ราชินีแล้วคุณได้ไพ่ราชินีขึ้นมาที่บีพูดแบบนั้นเพราะคุณเนี่ยค่ะในพลังงานหลักตรงนี้คุณเป็นอัศวินนะเพราะฉะนั้นแล้วอัศวินฐานะต่างจากราชินีนะคะ เวลาบีอ่านไพ่น่ะบีจะเปรียบเทียบจากลักษณะไพ่บุคคลที่ขึ้นมาตรงนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามันสลับกัน คุณไม่ต้องซีเรียสนะคะเพราะว่าบีอ่านตามไพ่ที่ออกมานะ แต่ว่าในตอนนี้มันดูเหมือนกับว่าตัวของคุณเองไงค่ะมีความกังวลนะคะหรือสิ่งที่มันต่างกันก็อาจจะเป็นเรื่องของอายุ เขาอาจจะมีอายุที่มากกว่าคุณก็ได้ค่ะนะอาจจะมากแบบ5ปี10ปีอะไรแบบนี้นะคะก็อาจจะมีความแตกต่างกันตรงนี้ก็ได้ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามบุญและวาสนาของคุณและเขาที่มีต่อกันนั้น เป็นพลังงานที่บ่งบอกถึงความเป็นคู่บุญคู่บารมีนะคะ เป็นพลังงานที่บ่งบอกว่าทั้งคุณและเขาจะสามารถทำให้ความสัมพันธ์นั้นมั่นคงได้มากที่สุด แล้วอีกอย่าง ก็สามารถนะคะที่จะประคับประคองกันไปได้แบบตลอดรอดฝั่ง ถึงแม้ว่าในบางครั้งอาจจะมีอุปสรรคเข้ามา แต่ทุกๆอย่างนะคะ มันเป็นเพียงแค่บททดสอบที่เข้ามาในความสัมพันธ์เท่านั้นนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle นะ ไพ่หมายเลข35นะคะ67 81 29 37เลข19 44 24 84แล้วก็27ได้สำหรับเป็นใบนี้นะคะ โอเค จากไพ่ Oracle ชุดนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันกับไพ่ทาโร่ที่เราเปิดมาก่อนหน้านี้นะคะว่า คุณทั้งสองคนเนี่ยมี ความเป็นคู่บุญคู่บารมีของกันและกันนะคะ เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นส่วนที่ตามหากันจนเจอนะคะแล้วอย่างที่บีพูดไปเลยว่าบางคนแต่งงานแล้วเราก็ คิดว่าอยากจะมีลูกด้วยกันคุณจะได้มีนะ คุณจะได้มีนะคะ ส่วนใครนะคะที่ยังไม่ได้แต่งงานกันแน่นอนค่ะคุณจะได้มีการเริ่มต้นนะคะความเป็นครอบครัวแน่นอนคุณไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าวาสนาของคุณและเขาที่มีต่อกันเนี่ย ยังไงก็ตามอะค่ะทุกอย่างในความสัมพันธ์จะดำเนินต่อไปนะคะในทิศทางที่คุณทั้งสองคนได้วางแผนและก็ตั้งใจกันเอาไว้ บางคู่เนี่ยคบกันมานานมากนะคะคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนนะบางคนก็อาจจะมารู้จักกันนะคะตอนที่เริ่มต้นทำงานใหม่ๆก็ได้เหมือนกันค่ะนะหรือแม้กระทั่งนะคะบางคนเพื่อนแนะนำให้รู้จักแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ไม่ว่านะคะคุณจะรู้จักกันจากอะไรก็ตามอะค่ะแต่ว่าสนาของคุณและเขาที่มีต่อกันนั่นคือการเดินเคียงข้างกันนะคะการร่วมทุกข์ร่วมสุขซึ่งกันและกัน แล้วตอนนี้บีค่อนข้างมั่นใจอะว่าสิ่งที่นะคะเป็นอุปสรรคอย่างเดียวนั่นคือเวลานะคะเวลาที่คุณทั้งสองคนเนี่ยต่างก็ทุ่มเทให้กับการเก็บเงินเก็บทองนะเพราะไพ่ที่ออกมาเนี่ยนะคะชุดนี้ก็ไม่ได้มีไพ่ใบไหนที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ซ้อนเลยจริงๆนะคะพลังงานในวันนี้เป็นพลังงานที่ดีมากนะ แล้วก็เป็นพลังงานที่บ่งบอกถึงการเป็นคู่แท้ของกันและกันด้วยค่ะ คุณทั้งสองคนมีการวาดฝันอนาคตเอาไว้กันเยอะมากนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะจงเชื่อใจกัน เชื่อมั่นนะคะในความสัมพันธ์ แล้วก็พยายามนะคะประคับประคองกันให้ผ่านช่วงเวลาตรงนี้ไปให้ได้ เพราะตอนนี้มันเป็นจุดที่ทำให้คุณทั้งสองคนบางครั้งมันห่างเหินกันนะคะ อย่าปล่อยให้ความห่างเหินกันนั้นกลายเป็นช่องว่างนะคะ จนนำพาให้คนอื่นแทรกเข้ามาได้ คุณทั้งสองคนจะต้องทำให้ความห่างเหินกันนะคะ ไม่กลายเป็นความหมางเมินนั่นคือการติดต่อกันตลอด อย่าหายกันไปนานนะคะ อย่างงอนกันนาน อย่าโกรธกันนานนะคะ ต้องพยายามนะที่จะหันหน้าเข้ามาหากันนะคะ แม้ว่าวันหนึ่งเราอาจจะได้คุยกันแค่เล็กๆน้อยๆ แต่ขอให้ได้คุยกันในทุกๆวันนะคะ อย่าถือทิฐิ เธอไม่ติดต่อ ฉันไม่ติดต่อ ไม่เอานะคะ แบบนั้นน่ะ ถ้าทำแบบนั้นความสัมพันธ์เนี้ย มันจะไกลกันมากขึ้นกว่าเดิมนะ โอเคนะคะ แล้วมาดูพี่นางฟ้าค่ะ คุณสามารถที่จะฟังเสียงหัวใจของตัวเองได้เลยนะคะ เนี่ยบางครั้งน่ะมีทิฐิกันมากเกินไปจนทำให้ความสัมพันธ์มัน toxic นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อะไรตัดได้ตัด อะไรปล่อยได้ปล่อยนะคะ คุณสามารถที่จะเชื่อ sense ของตัวเองได้นะคะ To love แน่นอนค่ะ พลังงานในวันนี้เป็นพลังงานของรักแท้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณจงมั่นใจว่าทุกๆอย่างในความสัมพันธ์นี้ค่ะ มันจะกลายเป็นรักที่ไม่มีเงื่อนไขได้แน่นอน แม้ว่าในขณะนี้บางคนอาจจะยังไม่ได้มีสถานะที่ชัดเจนก็ตามนะคะ มันมีพลังงานของไพ่ที่ออกมา เป็นความ toxic ในความสัมพันธ์คุณต้องตัดมันออกไปนะ ไม่อย่างนั้นนะคะ มันจะกัดกินใจนะคะ แล้วทำให้ความสัมพันธ์ไม่เป็นความสุขนะ สุดท้ายนะคะ มาดูราศีวันเกิดนะคะ หรือว่าวันที่นะ ราศีตอนต้นคลิป ราท้ายคลิปใช้ร่วมกันได้เลยนะคะ ราศีตุลนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 7 ราศีกันนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 6 ราศีเมษนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 1 ราศีมีนนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 12 แล้วก็คนที่เกิดวันที่ 13 ค่ะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มีเลข 35 64 81 29 37 19 44 24 87 และ 27 นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์บ้านเลขที่เลขบัตรประชาชนอายุนะคะ ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ระหว่างคุณและก็เขานะ โอเคค่ะ นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ